โอ้ยบุหลันที่มึงนี้มึงกัดอะไรกับกูทองปลอมเลยฮะ มึงพูดมึงมีหลักฐานไหมอีหลัน หลันจ๋า อีหลันขี้ขโมย อีหลันขายสมบัติพ่ออีจำเลยหนีหมายจับ นี่นะคะไอ้ขาหมูนะคะเมื่อก่อนอยู่ที่เลียบด่วนกูอยู่เลียบด่วนแล้วกูก็เคยขายข้าวขาหมูอันนี้กูยอมรับ แล้วกูมีร้านเสื้อผ้า อันนี้ยอมรับว่ามีทำธุรกิจเราทำธุรกิจอะ เข้าใจไหม นะครับมึงก็ไปเอาข้อมูลที่มาจากเฟซกูไงเฟซเก่ากูนะนาทีใจบุญน่ะโปรไฟล์รูปสีเขียวน่ะเฟซเก่ากูน่ะพวกมึงก็ไปค้นประวัติในเฟซเก่ากู จริงไหมกูเปิดร้านข้าวขาหมู แล้วกูก็เปิดร้านขายเสื้อผ้า นะตอนกลางวันนะขายอยู่แพลตินัมกลางคืนมาให้ลูกน้องเปิดร้านขายข้าวหมู ที่เลียบด่วน มันผิดตรงไหนกูทำมาหากินมึงเล่นกูได้แค่เนี้ยข้าวขายขาหมูขายของเสื้อผ้าทองปลอมโกงแชร์นี่นะคะก็ตอนแรกนะคะก็ ตอนนั้นหนีคดีนะครับไปอยู่วัดกูหนีคดีที่ไหนมึงมาถามพระอาจารย์พลดิ มึงพูดอะไรมึงมีหลักฐานสิ หนีคดีไปอยู่วัดกูไปอยู่วัดอะไรกูไปอยู่วัด 3-4 วันกูกลับกูไปวัดทีทำบุญทีละเป็นหมื่น 20,000 กฐินทีให้เป็นแสนทำบุญทีเป็นแสน ทำไมไม่พูดล่ะ ทำไมไม่พูดล่ะอุ้ยนี่ขาหมูทำบุญทีเป็นแสนวัดดาบพระอินทร์ไม่พูดล่ะ ใช่ ทองปลอมไม่จบสักทีทองปลอมเลยฮะ เข้าใจปะ มึงอย่าดึงพระอาจารย์พลเขามาเกี่ยวสิ พระอาจารย์พลคุยกับใครกูไม่รู้หรอก เข้าใจปะ แต่กูเนี่ย inbox หาพระอาจารย์พลเนี่ยพระอาจารย์ก็บอกว่าเขาไม่อยากยุ่งเขาไม่อยากออกมาในโซเชียลแล้ว นะ อะไรเนี่ยพระอาจารย์พลเขาเบื่อโซเชียลแล้วมึงก็พยายามดึงพระอาจารย์พลออกมาพระอาจารย์พล อะไรกับพระอาจารย์พลเขากูถามหน่อยสิ นะ ชีวิตมึงเป็นอะไรกับพระอาจารย์พลเขา มึงไปเอาเจ้าของทองมาพูดสิ มึงกล้าปะล่ะ ใครที่มึงอ้างว่าเป็นเจ้าของทองเอามาพูดสิ ลองเอามาพูดสิไอ้เจ้าของทองเนี่ยเจ้าของทองเนี่ย นะ มึงเอามาพูดดิ นะครับ มึงเอาเจ้าของทองเอามาพูดสิ นะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะ จะทำอะไรกันเนี่ย นี่นะคะไอ้ขาหมูนะคะ ก็ตอนนั้นก็โดนคดีช่อโกงแชร์ กูโดนฟ้องลูกแชร์ผมเนี่ยไอ้สี่ครับ30 กว่าคน โดนฟ้องแค่2 คนเนี่ย2 คนนี้เป็นเพื่อนกันด้วยนะ และ2 คนนี้ก็พามาเล่นด้วยนะ แล้วก็เปียไปแล้วก็ไม่ยอมจ่ายกันนะ นะ และไอ้คนไอ้28คนที่กูจ่ายไปไม่มาพูดล่ะที่กูมีความรับผิดชอบอ่ะฮะกูขี้เกียจทำแล้วแชร์เนี่ย เข้าใจป่ะ แล้วที่สำคัญนะ บอกไว้ให้ว่า ฝากให้คิดเล่นได้แค่เรื่องแค่แชร์เหรอ ฮะ มีอะไรอีกวันเนี้ยมีอย่างอื่นมั้งมีอย่างอื่นไหมล่ะฟาร์มดีกูอะเยอะแยะ เข้าใจป่ะ ฟาร์มดีกูเยอะแยะ เล่นได้แค่เรื่องแชร์เรื่องเดียวเหรอ กูถามหน่อยสิ เวลากูตอบถึงเรื่องพี่หมอยงก็ไปเรื่องแชร์ ไปเรื่องตลาดเลียบด่วนเห็นปะ มีอย่างอื่นปะ <coughs> หายาน อีนะก็ลอยม้อยมึงตอบหน่อยดิ มึงนำประวัติมึงเป็นยังไงบ้างกูถามหน่อยสิ ขี้ลักขี้ขโมย คนขี้ลักขี้ขโมยใครจะคบกูไม่คบ ใช่ปะ ใครจะคบคนขี้ลักคบเลยครับผมไม่คบอีขี้ลักขี้ขโมยอีขี้ลักขี้ขโมย กูยังเข้าสู่ระบบกูเข้าสู่กระบวนการหมดแหละ นะ ยานขี้ลักขี้ขโมย อียานชี้เนี่ย อียานชี้เนี่ยตู้โทรศัพท์ ให้ขาหมูเปิดร้านขายขาหมูโกงแชร์ ไอ้28คนที่กูจ่ายหมดเนี่ย เข้าใจปะ28คนที่กูจ่ายหมดเนี่ยทำไมมึงไม่พูดล่ะ กูถามหน่อยสิ ฝากไว้ให้คิดนะ ทำอะไรเนี่ยอย่ามั่วเยอะอีหลันอีหลันอีหลันมั่วอีหลัน ใช่ปะ มึงไม่เอาฟาร์มดีกูมาลงมั้งวะ กูถามแค่นี้แหละ นะ เฮ้ยเหนื่อยใจครับ กับผู้หญิงคนนี้ออกมาตอบเรื่องพี่หมอก็ไปเรื่องโกงแชร์อีก เรื่องทองปลอมอีก นะครับ กูไม่รู้เหนื่อยใจยังไงแล้ว หลักฐานก็ไม่มีพูดลอยๆมั่วๆ นะหลักฐานก็ไม่มี นะ พูดอะไรมึงทำเหมือนไม่ชลวันดิไม่ชลวันเอาหลักฐานมาเปิดเลย นี่ไปขุดรูปในเฟซมาเลยอีลั่น อีคนขายสมบัติพ่อแดก อีคนลืมตัวอีคนลืมคำพูดขายสมบัติแพ่ไปปนขายสมบัติพ่อแม่คุณครูสุวรรณเนี่ยนะ เข้าดีนะ มึงยังตัดขาดพ่อที่เป็นครูได้เลย พี่น้องทุกคนมึงตัดขาดหมดเลย ฮะ กูถามหน่อย โหแล้วติดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ตายแล้ว รับรู้ไปไงทันไหมเนี่ย หากูถามหน่อยสิ ผมเหนื่อยใจมากเลยกับอีวิลันเนี่ยอีคนที่ขี้ลักขี้ขโมยอ่ะ ป้าก้อยไปขบได้ไงวะไอ้คนขี้ลักขี้ขโมยอ่ะ ฮะไม่เข้าใจป้าก้อยเลย ฮะ ป้าก้อยไปขบได้ยังไงพวกขี้ลักขี้ขโมย ผมถามหน่อยดิ คนมันขี้ลักขี้ขโมยไงมันขี้ลักขี้ขโมยเชื่อผมดิ เข้าใจปะ ลักสมบัติพ่อไปขาย นะครับ โอ้เหนื่อยใจลักของห้าง โอ้ยอีหลันลักของห้างอีหลันขี้ขโมยของไปคบได้ยังไง FC พวกอีดำเนี่ยกูถามหน่อยดิ ฮะ นะครับ เวลากูหลักฐานตบหน้าคือพูดอะไรไม่เคยมีหลักฐานเลยเรื่องทองปลอมเอาหลักฐานมากูเอาหลักฐานมาตบหน้ากูเลย มีปะหลักฐานอ่ะไม่มี ทำอะไรไม่ได้ก็พูดน้ำลายไปนั่นแหละ ข้อมูลพวกเนี้ยอ้าว มึงบอกว่าป้าก้อยเป็นคนขี้โกหกอ้าวแล้วทำไมมึงไปเชื่อป้าก้อยเขาล่ะ เพราะเรื่องเนี้ยป้าก้อยกับโรสเนี่ยเป็นคนตามไม่ใช่เหรอ เอามาก่อนมึงว่าป้าก้อยกับโรสที่บิดมึงอย่างงี้มึงไปด่าเขาอย่างงี้อ่ะทุกวันนี้ทำไมเอาข้อมูลที่ป้าก้อยหามาให้แบบนี้เอามาเล่นน่ะทำไมเชื่อป้าก้อยล่ะ ฮะยานมึงเนี่ยโอ้โหอ้างป้าก้อย อ้างโรส อ้างป้าก้อยอ้างโรส ยานเอ้ย ยานหน้านางม่อย นะครับ ผมเบื่อยานหน้านางม่อยมากเลยสิครับผมรู้สึกว่า ยานหน้านางม่อยเนี่ยนะครับนะเป็นตัว ไม่อยากให้ค่าเลยจริงๆไม่ตอบก็ไม่ได้อีก มาเล่นเรื่องทองเนี่ยมาปีฟ้าแล้ว <laughs> มึงเปลี่ยนไปเรื่องเพชรบ้างนี่มึงไปเรื่องเพชรบ้างเรื่องเพชรเรื่องพลอยบ้างเรื่องกำไรบ้างมึงไปแต่เรื่องทอง กูนะ เนี่ยวันนี้กูไม่ใส่ทองเดี๋ยวก็หาว่าทองไปจำนำแล้วค่ะทองที่คอไม่มีแล้วครับไปจำนำแล้วค่ะเวลากูเอาทองออกมาตบหน้าก็เงียบกันอีก ไปไม่เป็นอีกนี่แหละไอ้สี่ครับนะ เฮ้ย